การป้องกันและรักษาอาการท้องผูก อาการท้องผูกมีดังต่อไปนี้ รู้สึกไม่สบายตัวเพราะรอบเวลาในการขับถ่ายเปลี่ยนแปลง รู้สึกไม่สดชื่นหลังการขับถ่าย อุจจาระแข็งและเจ็บทวารหนักขณะขับถ่าย อาจมีเลือดออกจากทวารหนักหรือมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระ อาการท้องผูกสามารถดีขึ้นได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน ดื่มน้ำสักแก้วหลังตื่นนอนในตอนเช้า ดื่มน้ำ แปดถึงเก้า แก้วต่อวัน รับประทานอาหารอย่างสม่ำเสมอและรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เมื่อรู้สึกอยากถ่ายหนักห้ามอั้นและต้องไปเข้าห้องน้ำทันที ห้ามใช้แรงเบ่งในการขับถ่ายมากจนเกินไป ห้ามนั่งบนชักโครกนานเกิน ห้า นาที รับประทานยาระบายที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์ ต้องรับประทานผักและผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ในทุกมื้ออาหาร ขยับร่างกาย ยี่สิบ นาที ให้เหนื่อยจนเริ่มหายใจหอบสัปดาห์ละสามครั้ง งดดื่มสุรา หากมีเลือดออกจากทวารหนักหรือรู้สึกเจ็บ หากมีเลือดปนออกมาขณะถ่ายหนัก หากคิดว่ามีอาการท้องผูกที่รุนแรง ให้เข้ารับการรักษาที่แผนกอายุรกรรม แผนกศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนัก เวชศาสตร์ครอบครัวทันที